กูก็ตีเหมือนมึงห้าที
ลบรอนลบก่อนมา
ที่ขายให้พี่โม่ ตีแตกสองครั้งมันเนี่ย
ไอเกลหน้าเหมือนผู้ชายเลยถอดรองเท้าหน่อย
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าสวัสดีครับ
ไอ้กูไปเจอเพื่อนมึงมาว่ะ
ใครนะ
ไอ้ช่วงนี้ไม่ต้องทำงานนะ เข้าใจไหม
ทำทำครับนะทำครับทำครับทำทำครับนะทำ
อ๋อโทษทีโทษที
โอ้โหช่วงนี้ไม่มีเลย
ไม่แล้วเท่าไหร่
กูไปเจอเพื่อนมึงมามันชื่ออะไรนะ
ตรงผมเดียวกันด้วยนะประเด็น
ไอทิวป่ะทิวป่ะ
ทิวไหนครับนะ
ไอที่เป็นญาติไอกระลำอ่ะแฝดอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้จักครับทิวไหนวะ
มั่งมีหรือเปล่าครับมั่งมีหรือเปล่าครับ
เออมั่งมีมั่งมีมั่งมี
อ๋อหัวเขียวใช่ไหมนะ
เออ กูไปเจอมา
ดูว่าการอีกแล้วนะ
เออใช่แล้วก็ไอ้ไอ้นี่ด้วยไอ้
ที่เห็นว่ามันจะไปเป็นจิตนะ
แฟนไอ้กระลำอ่ะแฟนไอ้กระลำอ่ะ
เอ้า
แม่งกวนตีนกู
โอ้ยังไงกวนตีนไงนะเอ้า
สลีปเล่นแล้ว
เอออยู่มันก็บอกมามันเดินมาเว้ยกูกูแฟนกูอยู่ใช่ไหมมันก็เดินมาบอกกูว่าอะไรรู้ป่ะมันก็บอกว่าเนี่ยน้ามาจีบหนูกูก็แบบ มันมันเหมือนมันจะเปิดศึกกับกูอ่ะเข้าใจฟิวป่ะ
เข้าใจนะ
เออไอ้หลามมันก็แบบ เฮ้ย
ตาแดง
มันแบบมันแบบปนเปี้ยนปนเปี้ยนใช่ไหมนะมันลุกลี้ลุกลนนะ
คือมันเดินมาเสร็จปุ๊บมันบอก
สบายเลยนี่สบายเลย
มัน มันไอ้นี่ไว้แล้วมันก็ไอ้หลามมันก็วิ่งมาเสร็จปุ๊บปาหิมะใส่หน้ากู
อืม
เออ
โอ้โหไอ้ลายลำมันนี่นะ ไอ้ลำปลาหิมะใส่หน้าโอ้โห ดู
อยู่อยู่นี่ทำไม่ได้ไงฮะอยู่นี่ทำไม่ได้
ไม่มันทำอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ลุงลุงเป็นแฟนกันแล้วเหรอ
ใช่
ไม่แล้วมันมันทำนาที่นี่เหรอครับเนี่ย
วันนี้ ลุงรักแฟนเลยเหรอ
ถูก
คาสโนวาสุดๆเจียวหวานจัด
เกียวเกียว
อ๋อ
เคียวหวานจัด
เกียวหวานเกียวหวาน
อ๋อเกียวเนาะ
แต่กูไปนู่นน่ะโอ้โหชื่อเสียงมึงโด่งดังมากเลยนะไอ้ทิม
อ้าว บอกผมเหรอ
ใช่
โด่งดัง
เดินเข้าไปเสร็จปุ๊บ
นี่ทีมเอง
เอ้า จานโจมาเหรอ
ราคาว่าไงราคาว่าไงนะ
โหกรี๊ดกันหมดเลย
เฮ้ย
น้องทีมน้องทีม เออ
ไอ้นี่ทีมน้องทีมคืนเงินยัง
ไม่มันบอกเลยน้องทีมน้องทีมแล้วพอมันถามว่านี่ทีมไหนเนี่ยกูบอกทีมเบอร์แลนด์
อ่ะ
ไม่ใช่ทีมฮับ
โอเค
ถอดรองเท้า
เดี๋ยวใกล้เคียง
เกียวตกข่าวเหรอลุงก็พามาเจอแล้วไม่ใช่เหรอ
นะครับอยากรู้ว่าไอ้เพนเนี่ยมันสามารถซื้อเป็นเงินได้อีกนานไหม
รู้ว่าดูเฉยๆไว้
อ๋อจกกระโดมจะมา
อ่ะโอเคคุยกับใคร
โดม
นะครับไอ้เพนนี่สามารถซื้อด้วยเงินสดอีกนานไหมครับ
ก็จนกว่าเดี๋ยวโดมจะมาไง
โดมจะมา
โดมปกลำ
ใช่โดมคือสภาใหม่
เฮ้ย
ตรงไหนครับนะไม่ใช่ safe house ใช่ไหมนะ
ไปดูไหมล่ะกูพาไปดูไอเกลดูยังลุงพามึงไปดูยัง
ไปครับนะไปครับไป
ตรงนี้ปะ
ไปไงหมด
ตรงนี้อะไรนะตรงนี้แลนเหลืองบ้าปะเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปรถเมล์เลยเราไปรถเมล์เลยนี่ให้น้าเก็บรถแล้วน้าไปรถเมล์กับผมเลย
เออจอดทิ้งไว้เนี่ยเอารถเมล์ไปดิ
ไปเดี๋ยวผมเอารถเมล์มา
ไอเกล
มูมูยังมูมูยัง
จะไปมูมูวะ
จุ๊บอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โหกวาด
อุ้ยไอสัตว์ไอ้ทีม
ไม่นะขอโทษครับขออภัยผมไม่ได้ขับรถเมล์นานเลย
หนูมีนิดนึงแล้วนะเดี๋ยวได้สอแล้ว
ไอเกลเดี๋ยวลุงมีเรื่องจะบอกเฮ้ยกูขับเองไอทิม
ไปไปไป
กูขับเอง
นะครับนะไอ้ผมว่ามีคนมาหานะครับเอา
ใคร
เอาดีกว่าเขาว่าจะมาหาเนี่ยเดี๋ยวผมคุยกับเขาก่อนนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผู้หญิงนี่ผู้หญิงนี่
ผู้หญิงมีตัวเดียวไอหลานนรกอีกตัวหนึ่งถูกต้องไหม
มันไม่ได้เป็นตัว
ไม่ใช่มันไอหลานที่ลุงเล่าให้ฟังไงเกล
มีเต็นท์แก๊งว่านะ
เจอแล้วเป็นไงเฮ้ยลงมาดิเดี๋ยวขับให้ทีม
อ่ะแป๊บนึงครับ
ดีดีนะ
อ่ะขับเลย
ไม่เจอกับเขา
ไม่ว่าน้ามีสเต็กไหมครับผมจะตะเตยแล้ว
สเต็กเฮียสเต็กไม่มีว่ะมีใครมีสเต็กว่ะฮัลโหล
อ่านี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะนาขึ้นรถเลย
รถไหนอ่ะ
นี่คันนี้รถเมล์ด่วนๆเลยไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บวางเลย วางตรงนี้
พี่หลบหน่อยพี่หลบหน่อย
คนเดียวกูก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
เร็ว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 
เวนี่ก็ไปอีกไอ้เฮียนรกแตกเลย
เอากด L กด L กด L ล็อกรถก่อนเอาไป
มันพูดชัดแต่แม่งพูดไม่หยุดไอ้ตัวหนึ่งพูดไม่ชัดแม่งก็ยังพูด
เอาเร็วๆไอ้แอนนา
พูดชัดแม่งก็พูดไม่หยุดเรื่องอะไรไม่ได้แล้ว
เปิด เปิดช้อปปิ้งด้วยเอา
เอาไปลุย
สวัสดีครับทุกท่าน
ดีนะ
สวัสดีครับพี่เครื่องกระดึงไปไหนเหรอ
ครับนะ
สนใจทำแก๊งกับกูที่นู่นปะ
เอาว่าไงนะว่าโอ้ย
อ้าวชนแบบนี้ผู้หญิงหรือเปล่า
ผู้หญิงผู้หญิงครับนะ
ผู้หญิงคุณชื่ออะไรเนี่ยคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
แพรวพราวแพรวพราวจะจัด
คุณชื่อไมอาเหรอ
นะนะนะเขามีแฟนแล้วนะ
มีแฟนแล้วเหรอโอ้ไปดีกว่าแม่งเซ็งว่ะโคตรเจ็บเลยว่ะ
เอาแก๊งชื่อแก๊งอะไรนะงงเอาแก๊งอะไรงง
ทำแก๊งกับกูที่นู่นปะล่ะ
เอาชื่อแก๊งว่าเอา
เอา
โอ้ล็อกรถเถอะบ่ไอ้ล็อกเข็มขัดเถอะ
เฮ้ยใครไม่รัดวะ
รัดเถอะเฮียเดี๋ยวรถตามมาอีก
อ่ะนะว่าไง
ทำทำแก๊งเสร็จปุ๊บหวดแม่งให้หมดเลยเอาป่ะ
เอาไหนไหนชื่อแก๊งก่อนนะชื่อแก๊งก่อนนะอ่าไม่ได้คิดโอ้โห
เลยสีตูดรู้สีตูดเลยกู
ถามสีสูตรนะ
รู้สีตูดเลย
อ่าไม่ไม่ขอขอขอไอ้คำบรรยายแก๊งหน่อยนะ
ยายแก๊งก่อนมึงยายแก๊งมึงรัดเข็มขัดก่อนได้ไหมไข่วะเนี่ย
เออใครวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครไม่รัดวะ
เข็มขัดดิเฮ้ย
ชัว
ขอประทานอภัย
โอ้ย
คือกูรู้ชุดแก๊งเลยชุดชุดเมื่อกี้
เหลืองอ๋อยเลย
เหลืองเหลืองหมวกฟ้า
เออก็ดีนะนะเราก็จะเป็นสลิมเราก็จะเป็นสลิมที่ตีใครตีมันโอ้ยไอ้เหี้ย
ไปเซ็ตแก๊งเป็นไงนะ
ฮะ ไปเซ็ตแก๊งเหรอ
เราจะส่งเงินแก๊งไว้เท่าไหร่นะ
โอ้ยแล้วเก็บกันเด้อ
ห้าสิบก็เกินแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
โตไวแน่นอนแก๊งนี้
เหี้ยอยู่ดูกูปั่นจักรยานทำ
ไม่คอนเซปต์เราคือนี่
อ่า
เราคือเราจะไม่มีทางหาเงินกันเอง
โอ้โห
แต่เราจะจับคนมาเป็นทาสให้หมด
อุ้ยแล้วก็ให้มันฟาร์มให้เรา
ถูกให้มันฟาร์มให้เรา
และให้มันเป็น
สภาห้าหวดแม่งด้วย
เออมันก็จะเป็นสลิมธรรมดาส่วนเราจะเป็นโคตรสลิมนะ
ถูก
แปลก
ๆคือเราเช่าโรงแรมอยู่เลยครับ
อะไรล่ะอะไรเมิร์ฟ
เช่าทำไมวะเช่าทำไมทำไมต่อต่อ
อะไร อะไรเมิร์ฟอะไรอะ
เหี้ยซึมโก
อะไรก่อน
เช่าทำไม
เอาเรียบร้อย
เอาหมอลงน้ำเรียบร้อย
เขินเผา
ตะเกียชื่อแกงชื่อสลิมแต่หมอตะเกียสลือ
โอ้โห หมอบอกกูผิดอะไรกูรับเคส แอนนาว่าไง
ฮะ
อืม
อะไรครับ
สนใจไหมล่ะเข้าแก๊งสลิม
สลิมเหรอ
เออแอนนาก็เป็นสลิม
เจอแม่งวันแรกแม่งต่อยกูเกือบล่วง
ก็ดูไม่ดูดิ
แอนนาก็จะเป็นสลิมน้อยก่อนส่วนนาก็จะเป็นโคตรสลิม ไม่นะเป็นหัวหน้าแก๊งไงนาก็จะแบบนั้นแหละเออ
ตอนนี้แม่ง รถแรงยี่สิบหก
กูรู้สึกว่ามันรถมันช้าลงวะ
ธรรมดารถขึ้นเขาไอ้เหี้ย
มันมีแรงหรือเปล่าเนี่ยมันมีแรงไหมเนี่ย มันยังขับได้ใช่ไหม
ใครไหวไปก่อนเลย
ใช้เครื่องยนต์เหี้ยอะไรวะ
ไอ้กูรู้แล้วชื่ออะไรดีชื่อแหล่ตู
แหล่ตูหลูแต่เอาฮะ
อ๋อเมืองนู้นเป็นเมืองผวนเมืองผวน
ใช่มีแต่ชื่อผวนอ่ะ
ใช่
เคยคิดนะแสบเตี๋ยว
เอาเลียหัว
โอ้โห
เลียหูแล้วกัน
โอ้
โห
เดี๋ยวคิดสีไม่ออกเลยวะ
กูดูทรงละแก๊งนี่น่าจะไม่ได้แตกก่อนน่าจะพูดไอ้พูดชื่อแก๊งนี่แหละโดนใบ อืม
ไอ้หลานกูมันขึ้นรถมาด้วยป่าวะเนี่ย
เออเงียบกริบ
ต้องหนูนี่ยายลุงก็เห็นดูดิพูดจะไม่ดูเลย
กำลังดังผวนอยู่กำลังดังผวน
มีปากอะมึงทำไมอะ
เออ เฮ้ยรอบมาละรอบเครื่องมาละรอบเครื่องกูมาละ
ร้อยแล้วว่ะร้อยยัง
โอ้ลุงกูสาไม่บอกไอ้ทีมนะไอ้เกลว่ามึงอ่ะนอนร้องไห้เพราะว่าไอ้ทีมไม่คุยกับมึง
โอ้โห ร้องไห้โฮโฮ
อ่ะมาล้อเลียนมึงด้วยไอ้เกล
ใช่หมายถึงว่าเสียใจนะดูทรงแล้วอ่ะ
น้าเขาดิ
Everything you know is in your mind.